สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ลูกสาวสามใบเถาทูน โฉมหน้าลูกสาวสามใบเถาของทูน หิรัญทรัพย์ กับอดีตเมียเก่าที่ไม่เคยพาออกสื่อ เชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับทูน หิรัญทรัพย์ โดยเฉพาะเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน โดยต้องบอกเลยค่ะว่าทูน หิรัญทรัพย์นั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้ว โดยทูน หิรัญทรัพย์เริ่มมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องแก้วตาพี่ หลังจากนั้นก็มีผลงานทางจอเงินออกมาหลายเรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่มีนางเอกคู่ขวัญอย่างเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะ ต่อมาทูน หิรัญทรัพย์ได้ผันตัวไปเล่นละครโทรทัศน์ โดยรับบทเป็นพระเอกในช่วงแรก จนรับบทพ่อ เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญจึงมีสาวๆเข้ามามากมาย เวลาเล่นหนังเรื่องใดถ้ามีดาวยั่วดวงใหม่ เขาก็จะมักแวะเวียนไปซ้อมบทให้อยู่เสมอ ตามประสาพี่ชายใจดี ผมเป็นคนรักสนุกจึงนิยมเที่ยวราตรีกับเพื่อนๆในวงการ จนได้รับสามัญนามว่าพ่อม้า เนื่องจากความพวงพีแบบลูกครึ่งผนวกกับความอึด เขายังรับแสดงหนังและโชว์ตัวต่างประเทศอีกด้วย เช่นหนังญี่ปุ่นและอื่นๆค่ะ ปัจจุบันทูน หิรัญทรัพย์กำลังป่วยเป็นโรคต้อหิน เนื่องจากดวงตารับแสงสว่างจ้าจากดวงไฟที่ใช้งานถ่ายทำภาพยนตร์ในสมัยก่อน ส่วนด้านครอบครัวเคยสมรสกับสวนิช พันวิวาทอย่างเงียบๆหลังใช้ชีวิตคู่มานานกว่า ยี่สิบ ปี มีบุตรสาวด้วยกัน สามคน แต่ปัจจุบันได้หย่าร้างกันแล้ว และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของบรรดาลูกๆทั้ง สาม คนของทูน หิรัญทรัพย์ ได้แก่น้ำหวาน หิรัญทรัพย์ น้ำฝน หิรัญทรัพย์ และนำถัน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคนโตเป็นสาวสวยกันหมดแล้ว วันนี้เราจะพาไปชมภาพของเหล่าบรรดาลูกๆทั้ง สาม คน จะสวยขนาดไหนไปรับชมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ